เออเออเอ เอกุงเดกุงกุงเกเฮเอาไม่ได้อ้า อ้าพี่ลิต้าอ้า เฮ้ยมีใครเปิดประตูใครเปิดประตูให้พี่ลิต้าออกมา ไม่นะ ตาย พี่ลิต้ารอดด้วยโทมัสพี่ลิต้าขอไปด้วยได้ไหมโทมัส กลัวตุยทุกเยกุงงูเฮเฮเอาเข้ามาได้ไงเนี่ยออกไปเลยคนนึงอ่ะเอาพี่ลิต้าออกไปเอาช่วยด้วยพี่ลิต้าโดนถีบเสียวไส้สุดๆพี่ลิต้าโดนถีบออกจากห้อง พี่ลิต้าคือเจ้าของเซิร์ฟนะใครถีบพี่ลิต้าเดี๋ยวกอกลับไปเดี๋ยวนี้เลย ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทชอบกีไก่บู และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Mingle นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาร่วมผ่านด่าน Squid Game Mingle นี้นะคะ ไปกับน้องๆ FC ได้นะคะเย้ ตื่นเต้นมากเพราะว่า map เนี้ยมันสามารถเข้าได้100 คน มีใครดู Squid Game 2 แล้วบ้างพี่ริต้าดูจบแล้วบอกเลยว่า Squid Game 2 ออกวันที่ 16 ธันวาพี่ริต้าดูจบภายในวันที่ 16 ธันวาเลยพี่ริต้าทำได้ไงคะเนี่ยอ๋อดูไปก็ไปค่ะล้อเล่น <laughs> คือมันมีแค่ 7 ตอนทุกคนแล้วซึ่งมันแบบว่าตอนที่ 8 ตอนที่ 9 ตอนที่ 10 มันไปไหนมันไปในซีซั่น3 หมดนะคะคือพูดแล้วก็หัวร้อนนะคะแนะนำว่าใครที่ยังไม่ได้ดูอย่าเพิ่งไปดูแล้วรอซีซั่น3ดีกว่านะคะไม่งั้นจะคาใจแล้วก็อึดอัดแบบพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะพอมี Squid Game ออกมาแน่นอนว่ามันมีด่านใหม่ๆออกมานะคะต้องแอบขอโทษจริงๆนะคะเพราะว่าพอมาเล่นแบบนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการ spoil แต่พี่ริต้าก็รู้สึกว่าคนที่ดูพี่ริต้าส่วนใหญ่เป็นคนที่เคยเล่นแบบนี้แล้วหรือไม่ก็ดู Squid Game แล้วแน่นอนนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะพี่ริต้า spoil ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่ริต้าจะไม่พยายามพูดเยอะแต่ว่าจะพยายามเล่นให้เยอะแล้วกันนะคะเอาเป็นว่าแบบนี้มันก็คือส่วนหนึ่งของ Squid Game ซีซั่น2นั่นเองนะคะพี่ริต้าจะบอกว่า Squid Game อ่ะมันเป็น map แจ้งเกิดเป็นคลิปแจ้งเกิดพี่ริต้าเลยนะตอนซีซั่น1อ่ะคือมันเป็นคลิปแรกในช่องของพี่ริต้าเลยนะคะแล้วก็แบบพอพี่ริต้าทำแล้วยอดวิวก็ดีผู้ติดตามก็ขึ้นมาเยอะเลยทำให้เป็นพี่ริต้าจนถึงทุกวันนี้ได้ต้องขอบคุณคนเขียนบท Squid Game นะคะที่ผลิตหนังดีๆแบบนี้มาให้พวกเราดูนะคะและ Squid Game 2 ก็สนุกมากๆเช่นกันนะคะมาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวให้ FC เนี่ยเข้ามาเล่นกับเราเลยดีกว่าพี่ริต้าส่งลิงก์เซิร์ฟวีไปในกลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันด้วยนะคะที่ IG พี่ริต้านะ rita_kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะ มีทั้ง 11 สีเลยนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลย แล้วก็เสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งสีขาวและสีดำนะคะ ส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์ และจะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วย ใครที่อยากได้นะคะ บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ @ritakitcat shop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไป ให้น้องๆนะคะจอยเข้ามาเล่นกับเราเลยดีกว่า ไป นี่ตอนนี้พี่ริต้าส่งลิงก์เซิร์ฟวีไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะกระตุก lag ๆไหม ถ้าเกิดคลิปนี้กระตุก lag ๆก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่า map มันเข้าได้100 คนเลยนะคะ ก็อาจจะมีการกระอึกกระอักกระอุกกระเอสมเดงเกงกองสมเดงกองกลางบ้างนะคะ เพราะว่าน้องจอยกันเข้ามาเล่นเยอะมาก ทุกคนดู โอ้โห ตอนนี้ map ไม่โหลดแล้วนะคะ ตัวพี่ริต้ากระตุกค้างไปแล้วหรือเปล่า ยังไม่ค้างค่ะพี่ริต้า เกือบนะคะ ไม่ค้างก็เกือบนะคะ นี่นะคะ โอเคโอเค เกมกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เกมกำลังจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวพี่ริต้าเปิดเสียงนิดนึง อันนี้จะเป็นการเล่นแบบนี้ครั้งแรกของพี่ริต้า นี่โอเค เล่นแบบนี้ครั้งแรกของพี่ริต้าทุกคนตื่นเต้นมาก อุ้ย อุ้ยเสียงเพลงดังไปไหมนะ อุ้ยเสียงเพลงดังอยู่นะเนี่ย เออ เออ เอ เอกุงเดกุงกุเกเฮ อ้าวมันเล่นยังไงอะเล่นไม่เป็นไม่เคยเล่นแบบนี้ แต่ว่าเราดูสควิดเกมมาแล้ว6 player 6 player เอาไงดี เอาไงดี เข้าไหนดี อันนี้ได้ไหม เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว5 5 1 2 3 4 5 6เฮ้ยเกินออกไป ไปแล้วโอ๊ยไปดีแล้วกันเดี๋ยว1 2 3 4 1 2 3 4 5 6ครบเออ6คนแล้วใช่ไหม เกินไหม ไม่เกิน โอเค โอ้ไหนๆเราดูข้างนู้น ดูข้างนอกเป็นไงบ้างเอ้ยขอซอมเบิงอยู่เด้อหน่อย น่ากลัวมาก โอเค โอ้ย เดี๋ยวนะเราออกมาได้แล้วเหรอ ออกมาได้แล้วเหรอ ไม่ใช่ ออกมาไม่ได้อ้า อ้าพี่ลิต้าอ้า เฮ้ยมีใครเปิดประตู ใครเปิดประตูให้พี่ลิต้าออกมา ไม่นะ เฮ้ย น้องโอ้ไม่ พี่ลิต้าคิดว่าออกมาได้แล้ว ตาย ตายเลย <laughs> โอ้ยสนุกดีนะคะ สนุกดี สนุกดี ป่วนวุ่นวายดี แล้วใครเมื่อกี้ใครออก ใครเปิดประตูพี่ริต้าคิดว่าออกมาได้แล้ว โห อันนั้นคือผู้เล่นที่รอดนะคะ โอ้โห ประตูมันเปิดออกมาได้ไงพี่ริต้า แล้วน้องปิดประตูใส่หน้าพี่ริต้าแรงมาก ตลกมาก คนในห้องพี่ริต้าก็ตายด้วยเหมือนกัน แน่ๆ ต้องตุยแน่ๆ คนในห้องพี่ริต้า เพราะว่าพี่ริต้าออกมามันก็จะไม่ครบไง เสียงเพลงก็ดังๆ จึงแกกุงนี่เราดูคนอื่นเล่นแล้วกันฮะ แบบนี้จอยได้ตั้ง100 คนน่ะ มีใครจะจอยพี่ริต้าไม่ทันบ้างถามจริง ดุงแกกุงกูเกเฮดุงแกกุงกูเฮเฮ5 player นะคะ มันน่าจะมีแบบให้เราเข้าไปดูในมุมมองคนแข่งเนาะ อยู่ตรงนี้ไม่สนุกเลย <laughs> มาแล้วพี่ริต้า <laughs> วู้ พี่ริต้าได้เล่นจริงแล้วนะคะ มารอบสองของพี่ริต้า จุงเกกุงกูเฮเฮจุงเกกุงกูเฮเฮ เดี๋ยวก็มีดราม่าพี่ริต้าร้องผิดอีก เฮ เฮ ไอ้ตื่นเต้นเหมือนกันเลยเนี่ยอ๋อกระโดดไม่ได้นี่หว่าพี่ริต้าเอาห้องสีอะไรดี3 player เฮ้ยมาดิมาดิเร็วมานี่เร็วมานี่มาห้องนี้เร็วหนึ่ง เลยเกินไม่เอาออกไป เฮ้ยออกไปออกไปเร็วออกไปออกไปใครก็ได้ออกไปคนนึงหน่อยออกไป เฮ้ยถ้าไม่ออกเราตายหมดนะนั้นพี่ริต้าต้องออกแล้วแหละเอ้ยไม่อยากตายอ่ะทำไมน้องๆไปงี้อ้าวพี่สาวคนมาดิเฮ้ยพี่มาดิออกไปออกไป โอ๊ยตายตายตายแล้วออกไปหน่อย ตายแล้วมันหมดเวลาแล้วใช่ไหม ตายดิตายกันหมดดิ โอ้น้องอ่ะเฮ้ยพี่ริต้าจะฟื้นคืนชีพเฮ้ยพี่ริต้าจะฟื้นคืนชีพตายแบบไม่ยุติธรรมน้องอ่ะมามุงกันอยู่ที่พี่ริต้า ทำไมไม่ออกไปห้องอื่นไม่เข้าใจ เสียงดังมากพี่ริต้าหน่อยดุงเกกุงยูเฮเฮ น่ะไปยืนดูกันเลยพี่ริต้าเกิดใหม่แล้วนะเนี่ย อ๋อคือน้องบางคนก็เล่นไม่เป็นน้องบางคนก็เล่นไม่เป็นนะคะก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องเข้าห้องยังไงเฮ้ตึงตึงตึงเอ้ย แล้วพี่ริต้าต้องไปอยู่ไหนถึงจะรอดเนี่ย8 player เลยเหรอ8เลยเหรอมาห้องนี้แล้วกันครบ8ไหมเกินปะเนี่ยเกินปะเนี่ย ออกไป ครบไหม1 2 3 3ครบปะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ยครบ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 3 4 5 6 7 8เฮ้ยครบครบอย่าออกนะอย่าออกนะ ทีมเวิร์กดีมากดีมากโอ้ยค่อยพี่ลิต้ารู้สึกชื่นใจหน่อยที่เกิดใหม่นะคะไม่เสีย Robux ฟรี โอเคโอเคไป กลับไปใหม่นะคะว้าเฮ้ยเหลือผู้รอดไม่กี่คนเฮ้ยพี่ลิต้าควรจับกลุ่มกับใครอะเฮ้ยเนี่ยพี่โทมัสพี่ลิต้ารอดด้วยโทมัสพี่ลิต้าขอไปด้วยได้ไหม โทมัส กลัวตุย จุงเยกุงงูเฮเฮจึงเนกกุงงูเฮเฮพี่ลิต้าจะมีสิทธิ์ที่จะ ได้เข้ารอบลึกๆบ้างไหมเฮ้เฮ้ยโทมัสอยู่ไหนวะโทมัสอยู่ไหน7 player มานี่ไปห้องนี้เรา7 player 1 2 3 4 5 6 1 3 1 2เฮ้ยเข้ามาเกินอะ เกินเกินเกินออกไป1 2 1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ย8ออก1ออก1แล้วออกไป เฮ้ยซันนี่เข้ามาทำไมเนี่ยออกไป ออกไป เจ้าอ๋อครบแล้วใช่ปะครบแล้วใช่ เฮ้ยครบปะเนี่ยเฮ้ยเกินปะเนี่ย เกิน นั่นไง ซันนี่เข้ามา ซันนี่เข้ามาโอ้ งอนอ้าวตุยกันหมดเลยนี่หว่านั่นก็เริ่มใหม่ดิไงใช่โอ้ อ๋อมันมีผู้ชนะนี่ งอนน่ะน้องเข้ามาหาพี่ลิต้ากันหมดเลยก็ดูอยากชนะไปกับพี่ลิต้าไงคะไม่ได้งอน <laughs> มา ทุกคือข้อเสียของพี่ลิต้านะคือพอเป็นพี่ลิต้าปุ๊บใช่ไหมทุกคนก็จะเข้าห้องพี่ลิต้ามาเป็น100คนทั้งที่เขาเอาแค่ไม่กี่คนอย่างเงี้ยจะบ้าตุยถ้าเสียงเพลงดังไปต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ลิต้าไม่รู้จริงๆว่าเพลงมันดังมากไปไหม เฮ้ตึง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 เฮ้ตึงตึงตึงไหนดูเสียงเพลง ไม่ดังมั้งพี่ลิต้าปรับลดมาครึ่งนึงละตีกุงกุงเฮ้เฮ้กูเดกุกุงกูเฮ้เฮ้เดดาเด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 ียวเฮ้เดเดเดกันนะกะเฮ้เดเดเดกุนะกะเฮ้ตีดาจูจังลิงกะลิงกะลิง7 player 7คนโทมัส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 ขอเข้าด้วยขอเข้าด้วย เฮ้ยขอไปด้วยได้ไหมขอไปด้วยขอไปด้วยเด้อ7ไหม7ไหม1 2 3 4 5 6 7เฮ้ยครบ3 4 3 4 5 6 7ครบนี่ครบนี่เราอยู่กับโทมัสเราปลอดภัย7คนปะเนี่ยครบโอเค โอ้อย่าไปกดไอเลือดออกมาแล้วกัน ไหนเราลองดูข้างนอกสิ นี่ฮะเราส่องข้างนอกบ้านอื่นเขาเป็นไงกันบ้างไม่นะเฮ้อ เอาหมดเวลาแล้วนะฮะเราออกมาตรงนี้ก่อนเสียว เสียวเสียวโอ้ยเสียงปืน โอ้ my god เสียงสนั่นหวั่นไหวมาก ตุยกันหมด ตุยกันหมดไปค่ะตึงเกกุงกูเกไหนรอดชีวิตกันเยอะไหมฮะเฮ้ยรอดกันเยอะอยู่นะแต่ตุยกันเยอะเช่นกัน49นี่คือไม่รู้เลขคนรอดหรือว่าเลขคนตุยอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว บางคนอยู่ข้างนอกวงไงก็เลยตุยไปเลยตึงตึง กุงเกกุงกูเฮเฮกูเดเกกุงกูเฮ ทำไมพวกนั้นถึงตุยกันเฮตุนเดกันเดกาเฮ เฮ6 player 6 player 6 player เราเข้ามาในห้องนี้ก่อน1 2 3 4โอ้ยเกินเข้ามาเป็นฝูงเลยพี่เกิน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 พี่ลิต้าออกเอง ไปห้องใหม่ไปห้องใหม่ไปห้องใหม่1 2มานี่มานี่1 2 3 4 5 6เกินไหม3 3 4 5 6 7เกิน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  เกินออกไปซะออกไปซะเกินเกินเกิน เกิน ทำไงดีอะเกิน ครบไหมอะ3 4 6ครบครบปะครบปะเอาเกินเหรอ ครบอ๋อเกือบครบ โอ้ยครบพอดี โอ้ my god โอ้ my god พี่ริต้ารอดได้อย่างหวุดหวิดคือถ้าไม่มีใครออกอ่ะพี่ริต้าจะออกเองเพราะว่าอยู่ยังไงพี่ริต้าก็ตุยพี่ริต้าสู้ไปเสี่ยงกับห้องอื่นดีกว่านะคะ เฮ้ตึงดึงดึงตึงดึงผู้รอดชีวิตเหลือแค่24คนโอ้ my god กึ่งในกึ่งเฮ้เฮ้กึ่งในกึ่ง3 player 3คนแค่3คน3คนมานี่3คน ห้องนี้ไหมห้องนี้ไหมห้องนี้ไหม เอาก่อน โอ๊ยทำไงดีทำไงดี มาห้องนี้มาห้องนี้เอ้ย เขาครบกันหมดแล้วมานี่มานี่มานี่เร็ว ห้องนี้ห้องนี้ มาเร็วเอเชีย มาเร็ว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  อ้าวฟิตครบ oh my god ครบโอ้เอเชียกับเหมยลี่นะคะ โอ้ ว้าวว้าวว้าว ดูข้างนอกนี้ไปดิไปออกออกออกสิรออะไรเดี๋ยวไม่ทันโอ้รอดได้อย่างหวุดหวิด oh my god เอ๊ะตึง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  น้องบอกเข้ามายังไม่เห็นพี่ลิต้าเลยพี่ลิต้าเปลี่ยนตัวนะคะน้องก็เลยจำไม่ได้ พี่ลิต้าใส่เสื้อสีรุ้งน้องก็เลยจำไม่ได้กุนเนเกกุงกูเฮเฮ เอโอ้ลุ้นเฮ้ยพี่ลิต้าเอาเกาะกลุ่มกันไว้ดีกว่าเดี๋ยวตุย เออ เดงโอ้ยเหลือ18คนกาลิง7 player 7คน7คนทำไงดีห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ปะ1 2เกินปะเนี่ยเกินปะ เฮ้ยเกินปะเนี่ย3 1 2 1 2 3 4 5 6 7ครบพอดีครบ ครบอย่าออกนะ1 2 3 4 5 6 7ครบพอดี oh my god ตึงมากรอบนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาพอเห็นสควิดเกมอย่างเงี้ยพี่ลิต้านึกถึงคลิปแรกของช่องพี่ลิต้าเลยเฮ้ยแล้วบอกว่าเข้ากันเป็นทีมเวิร์กสุดๆแล้วห้องอื่นเป็นไงบ้างอะ ไปเร็ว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 ว่ะไปเร็วโอ้ยมีคนรอดนะคะเราเหลือกันแค่สองห้องปะสองห้องมาเจอกันผู้รอดชีวิต14คนนะคะว้าวเฮ้ตึ๊ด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 เฮ้ตึ๊ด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  เอกูได้กุงกูเฮเฮกูได้กุงกูเฮเฮ ไม่อยากอยู่ริมเดี๋ยวตุยเฮเดเดเดกูตาดักเฮ5 player 5 5 5 5 5มานี่เกินไหมเนี่ยเกินไหมเนี่ย1 3 4 5พอดีเหรอ พอดี ครบ oh my god โทมัสยังอยู่นี่หว่าเอ้ย โอ้เราจะรอดไปด้วยกัน ว้าวเฮ้ยพี่ลิต้าใกล้สู่เส้นชัยการชนะแล้วนะเนี่ยเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่พี่ลิต้าชนะแบบทีมเวิร์กสุดๆ oh my gosh ตื่นเต้นอะแล้ว sound ก็คือตื่นเต้นมากอย่าเปิดนะเจ๊ เป็นไงบ้างข้างนอก บึ้ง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 ไปยังมีคนรอดอยู่ปะยังมีห้องนั้นรอดนะคะแปลว่าเป็น10คนนะคะโอเค10คนสุดท้ายแล้ว ตื่นเต้นชิบปุกเลย ตื่นเต้นมันเกิดอะไรขึ้นคือห้าม panic นะคะทุกคนเอ้าอ๋อชนะเลยเหรอชนะเลยเหรออ๋อ10คนสุดท้ายก็คือชนะเลยเหรอโอ้ยดีใจ ดีใจดีใจพี่ริต้าชนะครั้งแรก วันนี้คือเป็นวันแรกที่พี่ริต้าเล่นจริงๆนะ แต่ว่าพี่ริต้าดูซีรีส์มาแล้วไงก็เลยรู้ว่าเล่นยังไงนะคะว้า มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ สนุกดีนะคะ สนุกดีแฮ่ๆ100คนกันใหม่นะคะ พี่ริต้าว่ามันยากแค่รอบแรกเนี่ยแหละ รอบ100คนเนี่ยยากสุดแล้วจริง ยากสุดแล้ว รอบ100คนอะพี่ริต้าอยู่ไหนอยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ เห็นพี่ริต้ายัง <laughs> รอบ100คนยากสุดจริงๆ เพราะว่ามันจะวุ่นวายมาก8 player เนี่ยวุ่นวายมากวุ่นวายเหมือนตุยวันแรกอันนี้มาห้องชมพูมา มาเร็วมาเร็ว1 2 3 4ปุ๊บ เกินปะเนี่ยเกินปะเนี่ย1 2 3 4 5เฮ้ยครบพอดีปะเนี่ยเฮ้ยเกินหรือเปล่าอ่ะไม่รู้อ่ะพอดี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 8คนแต่อย่าเปิดประตูออกไปแล้วกันครบแล้วนะคะหนูเด็กใหม่ค่ะชื่อดาวสวัสดีค่ะเดชอบกินไก่เพื่ออันนี้เป็นพี่ริต้าแหละแต่เสื้อริต้าคิทแคทสีลุงสวยมากเลยนะคะไปตามกันได้สีใหม่ของพี่ริต้าเอง tie-in ไปในตัวเป็นไง เสียงน่ากลัวเวอร์ พี่ริต้าจะงงได้ไหมหนูไม่ได้มานานมากเลยจำได้ค่ะฟ้าใสจำฟ้าใสได้หุยตุยกันเยอะมากเรามาดูกันว่ารอดชีวิตกี่คนไปรอดชีวิตกี่คนอ่ะโอ้รอด48คนโอ้หายไปครึ่งนึงอ่ะเฮือกโทมัสยังอยู่ไหมอ่ะหาโทมัสก่อนหาโทมัสไม่เจอเอ้า ไปอยู่ข้างนอกกันทำไมล่ะเด็กๆโทมัสอยู่ไหนโทมัสอยู่ไหน ปันฝันนี่ปันฝันอยู่นี่ หาแก๊งก่อน หาโทมัสไม่เจออ่ะเอ้า น้องจะไปอยู่นอกวงกันทำไมครับเนี่ย7 player 7 player ทำไงดีไปห้องโทมัสได้ไหม มาห้องนี้มาห้องนี้มาเร็วอุ้ยเกินแน่เลยเกิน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 ถ้าน้องไม่ออกพี่เลี้ยงต้องออกเองมาเร็วมาเร็วมาเร็วไม่พอไม่พอเข้ามาเข้ามา3 4 5 6 7ครบพอดี oh my god ครบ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 3 4 5 6 7โอเคครบแล้วพี่ลิต้าบอกประกาศหาคนที่ชื่ออันอันหน่อยค่ะสวัสดีค่ะอันอันชอบกี่ก็ชื่ออันอันคือใคร นี่อันนั้นบอกดีใจอย่าทันไปไปออกได้แล้วเนาะโอ้บาบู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 รอดชีวิต35คนก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เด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 เอเสียมันไม่แหลกเลยเนาะทั้งที่มันเป็น100คนแปลว่าผู้สร้างแบบนี้น่าจะเจ๋งมากเฮ้กุ้งเด้เด้กุ้งกุ้งเฮ้เฮ้ขอบคุณที่ออกให้นะคะ8 player 8คนนี่เยอะมากนะเสียงตุยสุดๆปุ๊บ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 ปิดเท่าไหร่อ่ะเกินป้าเกิน เกิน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 ออกไป เกินเกินแน่เลยเกินเกินเกินทำไงดีเอ้าพี่เลต้าโดนเตะทำไงดีเฮ้ยไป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 ได้โดนไปได้โดนโอ้ยแต่ว่ามีคนน้อยอยู่ดีอ่ะไม่พอไม่พอพี่ลิต้าตุยแน่ตอนนี้ อ้าย น้อง อ้าวน้ำนาย3คนยังไงก็ไม่พอตายอยู่ดีนะคะเฮ้ยฟื้นคืนชีพได้นี่หว่า เรายังมี return back ได้นะคะตรงนี้ว้า second chance โอเคเรายังมี second chance อยู่ขี้โกงมากเลยค่ะในชีวิตเกมไม่มีนะคะแบบเนี้ยเฮ้คุณเนเกกุงคือเฮ้ คือในเกคุงคือเฮเฮโทมัสบอกว่าอะไรอะ พี่ริต้าเกิดใหม่หรอใช่เกิดใหม่ค่ะ8คนอีกแล้วไม่ชอบเลข8เลยอะเสียวตุยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ1 2 3 4ครบไหมครบไหมเกินไหมอะเกินไหม1 2 3 4 5 6 7เกินไหม1 2 3เกินไหมอะครบมั้ง1 2 3 4 5 6 7 8ครบครบแล้วครบแล้วครบครบครบพอดีเพราะโทมัสออกไปนะคะก็เลยครบ แล้วโทมัสตุยอุ้ยโทมัสบอกตุยโทมัสเสียสละโทมัสเสียสละออกนะคะเมื่อกี้เอาจริงว่าพอตัวเลขไปเยอะแล้วนับคนลำบากมากอย่างเช่น9คนอย่างเงี้ยจะนับยังไงอะ <laughs> ตัวมันซ้อนๆกันน่ะโอเคผู้รอดชีวิตเหลือ16คนแล้วนะคะเราเข้าใกล้ความจริงแล้วเอาแบบห้อง3คน2คนบ้างได้ไหมห้อง8คนเหล็กมันนับลำบากอะเกิดเดเกกุงกูเคเฮพี่ลิต้าใช้พลังอะไรพี่ลิต้ากลับเกิดพี่ลิต้าเกิดใหม่ได้เสมอเมื่อเธอต้องการเพราะพี่ลิต้าคือเจ้าของเซิร์ฟนี่พลังของการเป็นเจ้าของเซิร์ฟกาลิงกาลิงกาลิง3 player ไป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 3คนมา3คนปิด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 เอาเข้ามาได้ไงเนี่ยออกไปเลยคนนึงอ่ะเอาถีบพี่ลิต้าออกไปเอาช่วยด้วยพี่ลิต้าโดนถีบ oh my god ทำไงดีทำไงดีพี่ลิต้าโดนถีบไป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 ห้องนู้นไปห้องนู้นมานี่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  มานี่มานี่มานี่มาห้องนี้เร็วมาห้องนี้เร็วปิดพอดีครบ3คนโอ้ เสียวไส้สุดๆพี่ลิต้าโดนถีบออกจากห้อง <laughs> พี่ลิต้าคือเจ้าของเซิร์ฟนะใครถีบพี่ลิต้าเดี๋ยวกอกลับไปเดี๋ยวนี้เลยไป ไปค่ะเหลือกี่คนเนี่ยเหลือ12คนนะคะ ใครถีบพี่ลิต้าต้องเจอดีเอาชนะแล้วเหรอโอเคโอเคโอเคชนะแล้วนะคะโอเคโอเคประมาณนี้นะคะคุณทุกคนสำหรับการมาเล่นแมป Mingle ในวันนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้ามาเล่นอีก request นะคะคอมเมนต์ EP 2 มากันได้เลยนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะคะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคททางหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้ง11สีด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยแล้วก็สุดท้ายฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงนะคะทั้งสีขาวและสีดำด้วยมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์รับ add ใน Roblox กับริต้าไปด้วยค่ะที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ @ritakitcat shop กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย ไว้มาเล่นอีกสนุกมาก